เมื่อเฮาอยากไปไหว้พระแม่ลักษมีอยู่กรุงเทพหลายๆคนที่ไปไหว้มาบอกว่าได้แท้มื้อนั้นเฮาก็ใส่เสื้อสีขาวเนาะแต่ว่าก็จะบอกว่าพระแม่ลักษมีนี่นะสีแดงกับสีบัวเฮาก็บ่ได้เอาเสื้อสีนี้ไปเลยบังเอิญว่าโรงแรมที่พักอยู่แม่นอยู่ประตูน้ำเนาะก็เลยได้ย่างผ่านสกายวอล์กไปต้องได้ไปแวะซื้อเสื้อสีบัวห้าสิบเก้าบาท
เห็น มือ แต่ มัก บัง จน
พอใส่ไปก่อนไหว้พระแม่ลักษมีมันจะอยู่ตึกเกษรถ้าย้านบ่ฮู้แม่นให้อ่านตามป้ายทางเทิงตามนี้เลยตึกเกษรแล้วเฮาก็จะมาขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่จะเปิดให้ขึ้นมาสิบโมงหาหกโมงแลงเด้อประตูมาแล้วก็มาซื้อดอกไม้ก่อนเฮาก็ด้วยความบ่ฮู้ว่าเออสิซื้อดอกดาวเฮืองหรือว่าดอกบัวดี
บอน ฮอต เพิ่น ออก ไอ
แต่ว่าดอกดาวเฮืองมันก็ถืกก่อนเนาะก็เลยซื้อโตถืกก็มาเอาธูปเก้าดอกเจนอีกสองคนก็จะจะซื้อดอกบัวเนาะก็คือร้อยสามสิบเก้าบาทคิดในใจอยู่ว่าเอ๊ะสิได้บ่เพราะว่าเสื้อก็ซื้อถูกดอกไม้ก็ซื้อถูกอีกเฮาก็บ่หวั่นเนาะเพราะว่าเฮาได้ทริคที่แบบคนอยู่
และ มู กะ แต่
TikTok บอกมาว่าเวลาขอพรจากพระแม่ลักษมีนะให้เบิ่งสบตาเพิ่นตอนที่เฮาขอพรว่าสิ่งที่ผิดพลาดก็คือลืมใส่ระยะเวลาเนาะเพราะว่าพระแม่ลักษมีเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิให้พรเฮาตอนใดที่เฮาขอไปมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะช้ามีโอกาสก็อยากกลับไปขอใหม่ลงทุนโลดทุกคนเพราะว่ามันคุ้มอีหลี
ให้ แต่ สิ่ง ถ้า